ไอ้ยาแล้วลาวหัวเจ้าแล้วลาว ไม่พ้นเรื่องนี้แล้วลาววันเย็นก็เอาลาวเอาลูกเอาไหนๆกันไหนๆล่ะไป ก็รวมตัวกันที่บ้านจานลาวจะทำอะไรวันนี้น้องบ่าวที่เมาแลคคืนตอนนี้ไม่ส่างก็เติมอีกหลุมเพื่อลืมเรื่องสาวยาวยาวไม่ต้องคิดอะไรเอามันใส่หัวตอนนี้หัวมันเจ็บแปลบไม่แล้วไอ้แฉงต้นนั่งเศร้าใจไปทำไมเพื่อนเพื่อนนั่งซึมกันไปไม่แล้วเย่เย่เย่มารวมตัวกันก็มาคุยเรื่องนี้โอเคเย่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 แรงเรื่องโจรไรแรงไรดีเอ้เย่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 ไม่ต้องคิดไรก็ไม่พ้นเรื่องนี้เอ้เย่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 จะทำไงดีก็ต้องมองมีหีเอ้เย่บาทบอกว่าถุงยางไม่มีจะทำไงดีขอเบิกจานทีอยากจะเสียวไข่แลนสักทีคืนนี้น้องสาวคนนั้นปากดีขอจัดในรู้ว่าเป็นปันพลือหรือสีนางยองท่านั้นมันแปลกทำไมเคยลองจะบอกให้รู้บอกเลยว่าน้องจะแค่นักแลตอกกลางคืนก็แช่งรถไปบ้านจานไปโผล่อีกที่ก็หัวไซนู้นแหละคือแบบไอ้บาทนั่งมองสาวสาวมือแบบขาวขาวอาจารย์มาแล้วไม่ค่อยสู่แสงเพราะว่าตาจะมันแดงแต่ภูมิแรงแต่คนน้องนั้นมีแฟนไอ้ว่าปลือให้จะน้องจะนักแรงนักแรงเย็ดแม่มเดินกันเป็นกลุ่มไปหลักที่โจรมา รอเวลาที่โจรนั้นจะมาไอ้บาทบอกว่าได้มีปัญหามายมแลบ้านกูมึงได้วิ่งเหมือนหมากูวิ่งอีกทุกจนมันนั่งยอบแค่เพลอแป๊บเดียวลวดคลองซะแล้วแต่ข้ามันแหกไว้แลตอนเช้าว่าใครกล้าแหกต้องให้เปรตนั่นเย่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 มารวมตัวกันก็มาคุยเรื่องนี้โอเคเย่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 แรงเรื่องโจรไรแรงไรดีเอ้เย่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 ไม่ต้องคิดไรก็ไม่พ้นเรื่องนี้เอ้เย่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 จะทำไงดีก็ต้องมองมีหีเอ้เย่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 มารวมตัวกันก็มาคุยเรื่องนี้โอเคเย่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 แรงเรื่องโจรไรแรงไรดีเอ้เย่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 ไม่ต้องคิดไรก็ไม่พ้นเรื่องนี้เอ้เย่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 จะทำไงดีก็ต้องมองมีหีเอ้เย่แลบอยู่หลังเขา แลบอยู่หลังเขา แลบอยู่หลังเขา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 โอ้เย่ กลางคืนก็แช่งรถไปบ้านจานไปโผล่อีกที่ก็หัวไซนู้นแหละคือแบบไอ้บาทนั่งมองสาวสาวมือแบบขาวขาวอาจารย์มาแล้วไม่ค่อยสู่แสงเพราะว่าตาจะมันแดงแต่ภูมิแรงแต่คนน้องนั้นมีแฟนไอ้ว่าปลือให้จะน้องจะนักแรงนักแรงเย็ดแม่